S <S เรื<ช>่องการฝึอบรมร่ารบัญพรแบบอย่างดึกดุราในบ้านคืออย่างนี้ครับม <im> ันยังไงคคืออย่างนี้ครับพรบเนี่ยมันแยกเป็นสองส่วนส่วนที่เรื่องเคอร์ฟิวก็คือไม่ให้คนออกนอกบ้าน <im> ส่วนที่หลายเรื่องที้เป็นข้อบังคับของพรบลูกทิดต่อหรือที่ท่านพบสูงสุดท่านออกมาเช่นห้ามม่วสุมหรือทำกิจกรรมใดๆอันนีน้สำคัญที่อาจจะส่งผลต่อการแพร่เชื้อโรค ที ith, ่ใดๆนะแสดงว่าต um. ั <Those indeed. S 1> <the> ้งวงอยู่ในบ้านท่านก็บอกว่ายกเว้นกิจกรรมบางอย่างในครอบครัวเช่นตั้งวงกินข้าวกันเนี่ยมันเป็นไรแต่ว่ากิจกรรมแพร่เชื้อโรคอย่างที่น้องว่าเมื่อกี้เหมือนที่ป่าตองโดนนะคือนอนพักอยู่บนโรงแรมจริงแต่ว่าลงมาข้างล่างแล้วก็รวมกลุ่มการตั้งวงดื่มเหล้าหน้ากากก็ไม่ใส่เข้าเงื่อนไขที่พี่ว่าจริงไหมครับไม่ได้ออกบ้านก็ไม่ได้ผิดเคอร์ฟิวแต่คุณยังมั่วสุมในที่ใดๆ ซึ่งอาจส่งต่อการแพร่เชื้อเหมือนเมื่อวานพี่ชี้แจงกันคนก็ทักเอา้าก็ผมอยู่หน้าบ้านผมห้าหคนผมมาตักน้ําสาดคนน่ะมันผิดตรงไหนก็ผมบอกคุณว่าผิดเคาฟิวแต่คุณผิดเงื่อนไขไงควบคุมโรคและตามข้พอพรกที่เขาออกมาข้อที่สองข้อที่สองที่บอกว่าไอ้หมวดสองฮะที่ท่านบอกวังสุดบอกว่าห้ามทํากิจกรรมใดๆใดๆ ที่อาจจะส่งผลต่อการแพร่เชื้อโรคณาสถานที่ใดก็ตามอ,อันนี้ใหญ่ก็เป็นหลักนะครับความหมายคือเนี้ยแต่ค,คือคือคือมันก็ส่งผลว่าอย่างที่น้องว่าฮะอยู่ในบ้านแล้วเกิดมีคนร้องเลยเพราะเสียงดังเขาก็ไปดูแต่ถ้าโอเคร้องเพลงเสียงดังอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการมีโอกาสจะไม่เผยแพร่เชื้อได้ไปสูปบบาลลูงกกันอะไรเงี้ยกินเหล้าในบ้านกับเพื่อนสองคนติดไหมถ้าถามพี่นะถ้ากินแบบนี้มันคงไม่มีปัญหาป่ะ คือเขาเขาเขาคงปาร์ตี้หมูกระทะได้คือเอาส่วนตัวนะก็บ้านผมว่าไม่น่ามีปัญหาถ้าถ้าทุกคนรักษาสิ่งที่กรมคูมโลกเขาว่าตำรวจมันก็ไม่ไม่มันไม่ใช่อาจจะกรรำนะครับเียงแต่ว่าเขากําลังแนะนำว่าอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เป็นโอกาสแพร่เชื้อเนี่ยอย่าไปทํา